สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้า นี่คือรายการใหม่ของผมเองที่รายการที่มีชื่อว่ากลอินโส 1 Day นะครับเป็นรายการใหม่ของผมคือ ตามติดชีวิตของผม1วันเต็มๆตั้งแต่เช้า ออกทำงานแล้วก็ เย็นค่ำ จากตั้งแต่ มีแสงตอนเช้าถึง ค่ำสว่างจนค่ำกันเลยทีเดียว นะครับ เป็นรายการใหม่ของผมเองนะจ๊ะ รายการนี้จะติดตามชีวิตของผม1วันไปเลยเต็มๆนะครับเป็นรายการใหม่ แกะกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขับรถไปทำงานอีกเช่นเคย รายการนี้ผมจะติดตั้งไว้สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับผมนะผมจะตั้งไว้สัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อ อัปเดตชีวิตประจำวันของผมนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ขับรถไปทำงานอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ แดดดีมาก แดดดีบรรยากาศดี เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ แล้วเจอกันที่ทำงาน Let's go ครับผมถึงมานานเลยนะเมื่อกี้นะผมไม่ได้กดถ่าย เดี๋ยววันนี้ว่าเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่ไหน นะครับเดี๋ยวเราลุ้นนะตอนนี้ก็ ครึ่งชั่วโมง ก็จะพักเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าเราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่ไหนเที่ยงนี้ แดดดีมาก เดี๋ยวเรา เจอกัน นะครับ ถึงร้านแล้วนะผมคนเยอะมากนะครับ เราสั่งไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า เราจะได้กินอะไร นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนเยอะมาก ดูด้านหลังผมคนเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ กินอะไรนะครับ รอคิว ข้าวผัดครับผมได้ข้าวผัดมาแล้ว ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ หมดแล้วครับผมนี่ เกลี้ยงไปเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวเช็คบิล เดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นนะครับโอเคเช็คบิลก่อน เก็บของเสร็จแล้วผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวเราตัดข้ามไปเลยแวบไป ได้ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะ ไปวิ่งออกกำลังกายที่โรงเรียนนะครับ วิ่งออกกำลังกายวันนี้อากาศดีมาก วิ่งเอาเหงื่อกันหน่อย ก็กิจกรรมวันของผมก็เสียงานก็ บางวันก็มาออกกำลังกายบ้างนะครับแล้วก็บางวันก็ ไม่ได้ออก <laughs> วันไหนอากาศดีๆว่างๆเราก็ไปออกกำลังกายกัน เดี๋ยววันนี้เราไปเอาเหงื่อสัก3 กิโลพอเบาๆไป วิ่งเอาเหงื่อสัก3 กิโล ไปแบบเบาๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียน นะครับ เดี๋ยวขอ ว้าไปเลยขอเจอที่โรงเรียนว้าไปปุ๊บ เมื่อกี้มาช้านะครับ มาถึงสัก พักแล้วนะครับนี่ ได้ไปแล้ว6 รอบเมื่อกี้ เหนื่อย เดี๋ยวรอบหน้า ว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับ EP นี้สำหรับ EP 1ของ กลอินโส One Day นึก <laughs> กลอินโส One Day นะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ที่2นะครับกลอินโส One Day นะ แล้วก็อย่าลืมว่าผม คอลเลกชันของผม เสื้อ นะครับด้านข้างเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับ EP นี้สวัสดีครับผมไปก่อนเด้อ